สวัสดีครับ คนไทยทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ประเทศกัมพูชา กองทัพของจีน มาทำ สมยุทธ์ในประเทศกัมพูชา คือ เรียกว่า เมียหรือ หนักมาก นะครับ การ สมยุทธ์นี้ คือเอายุทโธปกรณ์ มาจากประเทศจีน ด้วยนะครับ เป็น เทคโนโลยี อันดับ สูงที่สุดของประเทศจีน นะครับ มาประเทศกัมพูชาและก็ มีวางแผนว่าจะมอบให้ประเทศกัมพูชาด้วย นะ มาให้กัมพูชา
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า จากต้นคลิปเนาะพี่น้องสาวฝนก็เอาคลิปของครูเขมรเนาะ ครูเขมรนะคะออกมาอัดคลิปนะคะ บอกว่าตอนนี้ จีนได้ส่งอาวุธให้กับเขมรจำนวนมากนะคะ และก็เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยอันดับต้นๆ ของประเทศเขมรเลยนะคะ ที่ครูเขมรนะคะออกมาพูดแบบนี้แบบต้องการจะสื่อถึงอีหยังนะคะ จะมาคูบ่สิมาคู ว่าประเทศเจ้าของน่ะประเทศจีนส่งอาวุธให้มากมายอาวุธที่ทันสมัยจะมาข่มขู่คนไทยบ่ หูบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากขนาดไหนนะคะ อาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนมากของประเทศไทยนะคะ ก็ผลิตเองบ่ได้รับจากประเทศอื่นนะคะ ผลิตเองแล้วก็มีอานุภาพนะคะ มีอานุภาพที่รุนแรงมาก แล้วก็มีเยอะด้วยนะคะ คนไทย ทหารไทยเขาไม่กลัวหรอก ไม่ต้องออกมาอัดคลิปข่มขู่นะคะ จังใดเขาก็บ่ย้านเขาบ่สะทกสะท้านเลยนะคะ สาเหตุที่เกิดการปะทะกัน นะคะ เมื่อวันที่ 28 ที่ผ่านมานะคะ เป็นเพราะว่า ทหารเขมรเนี่ยลักลอบขุดคูเวตนะคะขุดคลองคูเลตอีกแล้วพี่น้อง ขุดถึง2รอบแล้วนะ อันนี้ก็รอบที่2แล้วที่ขุดเพิ่งจะขุดใหม่ๆเองนะคะ แล้วก็ทหารไทยเนี่ย ประมาณตี 5นะคะ ทหารไทยก็ออกมาลาดตระเวนแล้วก็ถูกทหารเขมรที่ดักซุ่มโจมตีนะคะ จึงเกิดการปะทะกันเพราะว่าทหารไทยก็ต้องป้องกันตัวเว้นบ่แล้วก็เลยเฮ็ดให้ทหารเขมรนะคะเสียชีวิตเนาะ ที่นี่เขาก็บ่ยอมรับหรอกนะคะ เขาก็ยังไม่ยอมรับเขาก็บอกว่าทหารไทยเนี่ยไปซุ่มโจมตีเขาขณะที่เขาหลับอยู่ อันนี้คือคำเว้าคำอ้างของเขมรเนาะ ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับความเป็นจริงนะคะ แล้วตัวเขาเองก็ทำผิด MOU มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าทางทหารไทยเขาก็ ปล่อยเนาะเขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าครั้งนี้เขาเอาจริงนะคะ พอเขาเอาจริงเขาตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยถึงกับร้องเนาะถึงกับร้องแบบว่าให้ผู้ใหญ่ทางบ้านเจ้าของเนี่ยโทรไปหาท่านรองแม่ทัพไทยนะคะขอให้หยุดยิงนะคะ กะบ่เข้าใจคือกันเนาะว่าห้าวทีไรเนี่ยเห็นเขมรหาวทีไรก็กินข้าวผ่านธูปทุกทีก็ยังบ่จำก็ยังหาวนะคะห้าวไม่จบนะคะถึงมีการประชุมมีการนัดเจรจากันนะคะแต่ก็ พอออกมาแล้วก็มาแถลง กันไปคนละทิศคนละทางนะคะ ส่วนเขมรเนี่ยเขาก็แถลงของเขาบอกว่ามี4ข้อนะคะมี4ข้อที่ตกลงกันแต่ว่าทางฝั่งไทยบอกว่ามี3ข้อนะคะก็ เขมรน่ะ ขณะประชากรเขมรส่วนมากเขา ก็ยังสงสัยว่าสิ่งที่ รัฐบาลเขมรน่ะแถลงอ่ะมันแม่นบ่เพราะว่ามันบ่ตรงมันไม่ตรงกับของคนไทยนะคะเหมือนเขาจะ เชื่อถือนะคะเชื่อถือในสิ่งที่คนไทยแถลงมากกว่านะคะเพราะว่าทางผลก็ไม่รู้นะเขาก็อาจจะรู้นะเพราะว่าคนเขมร บางคนเขาก็มีการศึกษานะเขาก็บ่ได้ดักดานคือจังครูเขมรบางคนนะเคยเห็นแต่มนุษย์ถ้ำลาวเนาะ บัดที่นี้ก็มาเห็นมนุษย์ถ้ำเขมรนะคะหลังจากพี่น้องหลังจากที่มีคลิปดังกล่าวออกมาเนาะเฮาก็มาเบิ่งคอมเมนต์ของคนไทยเนาะว่าคนไทยเขา มีความคิดเห็นกันแบบใดบ้างนะคะ ความคิดเห็นแรกก็บอกว่าครูครับทหารไทยไม่กลัวอาวุธเทพจากจีนหรอกครับเรามีเหมือนกันและมีเยอะกว่าที่สำคัญเรามีอาวุธและยุทธวิธีรับมือนะคะ แมนค่ะประเทศไทยเนี่ยอย่าลืมนะว่าทหารของประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับต้นๆนะคะของโลกนะ เพราะฉะนั้นยุทธวิธีในการรับมือต่างๆเนี่ยคือต้องสุดยอดอยู่แล้วนะคะบ่ต้องห่วงเรื่องนี้นะคะแล้วก็ประเทศไทยอย่างที่เคยบอกนะคะประเทศไทยสามารถผลิตอาวุธที่ทันสมัยแล้วก็มีอานุภาพที่รุนแรงเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คนไทยไม่กลัวนะคะทหารไทยไม่กลัวแล้วก็ทหารไทยมีทุกอย่างครบนะคะทั้งเรือทั้งภาคพื้นดินทั้งเรือทั้งอากาศนะคะทหารไทยมีครบหมดแล้วก็สามารถผลิตได้เองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมีเยอะมากนะคะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขี้โม้อีกแล้ว ใส่ใจซะด้วยนะพูดภาษาไทยให้คนไทยฟังและเข้าใจไหนบอกว่าต่อต้านอิทธิพลไทยทุกอย่าง บ้าบอจริงๆนะคะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของพี่คนไทยเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหรอเทคโนโลยีจีนล่าสุด ใช้พวกไทเทเนียม ที่ใช้ขุดคูเลต หรือเปล่าครับนั่น <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่านะคะเป็นถึงครูแต่มีความรู้เท่านี้น่าเศร้าใจแทนนักเรียนจริงๆนะคะจริงๆก็ไม่น่าจะออกมาพูดเนาะว่าน่าจะเอาเรื่องแบบนี้ออกมาเว้าจริงๆนะคะ คอมนี้บอกว่า ไม่โง่ไม่เรียกว่าเขมรกับลาวตาขาวนะคะอันนี้ก็นะคะอันนี้ก็ยอมรับนะคะแต่ก็เป็นบางคนเด้อบางคนก็บ่ได้โง่นะจ๊ะบางคนเขาก็มีการศึกษาเนาะโดยเฉพาะคนที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาหูตากว้างขวางนะคะแต่ว่าคนที่ดักดานก็มีนะคะคนที่อยู่ในถ้ำก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใช่อาวุธเขมรทันสมัยที่สุดในตอนนี้แต่ไม่ใช่ไทยนะเชิญเขมรแสดงให้เต็มที่แม่นนะคะบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเยอะแล้วก็สามารถผลิตได้เองเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คนไทยและทหารไทยไม่กลัวนะคะไม่เคยหวั่น ส่วนคอมเมนต์นี่ก็บอกว่า มโนให้เต็มที่นะไม่ว่ากันรู้ว่าบ้าวสันนะคะ คอมเมนต์นี้บอกว่าจีนส่งอาวุธมาให้ต้องแลกกับอะไรบ้าง แมนนะคะคืออาวุธยุทโธปกรณ์ของจีนเนี่ยค่อนข้าง ใหญ่ นะคะเขาก็ต้องแลกกับสิ่งใหญ่ๆนะคะเขาก็ไม่ได้แลกกับสิ่งเล็กๆหรอก จีนนะคะประเทศมหาอำนาจอย่างจีนเนี่ยไม่เคยเสียเปรียบนะคะไม่เคยให้อะไรใครฟรีๆนะประเทศ จีนเนี่ยคือเขาเป็นประเทศที่ เรื่องความนะคะเรื่องความค้าขายหัวสมองเขาเนี่ยเขาไม่เคยให้อะไรใครฟรีๆนะคะเขาต้องมี สิ่งตอบแทนข้อแลกเปลี่ยนที่เหมาะสมนะคะยิ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาเนี่ย ยิ่งใหญ่ทันสมัยขนาดใดนะคะเขาก็ต้องแลก ของที่มีค่า มากกว่านะคะแล้วเขมรสูญเสียอะไรไปบ้างเพื่อแลกกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จีนได้มานะคะก็มานั่งภูมิใจนะคะอย่ามานั่งภูมิใจนะคะว่าได้ของมาจากจีนแล้วแต่ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าต้องเอาอะไรไปแลกมาบ้างนะอันนี้มันเรื่องจริงนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยู่ในป่าในเขาจะรู้เรื่องอะไรจีนกับไทยมีสัมพันธ์อันดีกัน เขาเลยไม่ให้เรือไม่ให้ของดีมานะคะประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจมีความสัมพันธ์กับทุกประเทศนะคะที่อยู่ในอาเซียนเอเชียนะคะแต่ประเทศจีนเป็นประเทศเดียวที่บอกว่าประเทศไทยคือพี่น้องนะคะบอกว่าประเทศไทยคือประเทศเดียวที่เป็นพี่น้องกับจีนนะคะกะคิดเบิ่งเอาเนาะเขมรนะคะแล้วประเทศไทยก็ไม่เคยเสียอะไรให้กับประเทศจีนนะคะสุดยอดบ่นะคะเงินทุนก็ไม่เคยกู้จากจีนนะคะใช้เงินทุนบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามนะคะคนไทยประเทศไทยไม่เป็นหนี้จีนนะเป็นประเทศเดียวที่ไม่เป็นหนี้จีนนะคะคิดดูนะคะคิดเบิ่งเอานะคะ จ้าพี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเนาะที่สาวฝนคัดมาให้ดูนะคะคอมเมนต์บางส่วนหลังจากที่ครูลาวออกมาอัดคลิปอวดนะคะว่าประเทศจีนเนี่ยส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมาให้ประเทศเขานะคะแต่ก็ไม่รู้อย่างที่คอมเมนต์พี่คนไทยบอกแหละเอาอะไรไปแลกมาบ้างนะคะคือบางทีน่ะเจ้าบ้านประชากรประชาชนเนี่ยอาจจะบ่ฮู้นะคะว่าต้องแลกต้องสูญเสียอะไรไปบ้างเพื่อแลกกับอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะนะซึ่งมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยบ่ได้นะคะประเทศไทยนี่อาวุธทุกอย่างนะคะผลิตนะคะผลิตบางส่วนผลิตขึ้นมาเองแล้วก็มีอานุภาพที่รุนแรงนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะโดยสรุปและเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะเปรียบเทียบกับประเทศไทยไม่ได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่านะคะหรือว่า กำลังนะคะกำลังทหารนะคะยุทธวิธีต่างๆนะคะไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับประเทศไทยได้เลยนะคะแต่กะยังหาวว่าจบหาวว่าแล้วนะคะ พี่น้องจ้าคลิปนี้สาวฝนก็ลาพี่น้องกันไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าลากันไปด้วยภาพบรรยากาศงามๆของธรรมศาสตร์ของถนนประเทศไทยเจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวฝนเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า